เปิดวาร์ปน้อบณภัทรลูกชายคนโตเศรษฐาทวีสินนายกคนที่ สามสิบ หลอกร้าวใจมาก จากกรณีนายเศรษฐาทวีสินได้นั่งแทนนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่สภาได้มีการโหวตโดยเสียงเห็นชอบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และงดออกเสียง แปดสิบเอ็ด จากทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงแบบท่วมท้น โดยนายเศรษฐาทวีสินนั้นมีภรรยาคู่ชีวิตก็คือหมออ้อม หรือแพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสินหญิงแกร่งมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างขนานนามว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านผิวพรรณและศาสตร์ Anti-Aging ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life และเป็นผู้ก่อตั้ง S Medical Spa นอกจากนี้เธอยังเป็นสาวสังคมสุดเปรี้ยว ที่ผู้คนในแวดวงไฮโซต่างพากันรู้จักเธออยู่ไม่น้อยอีกด้วยนอกจากนี้ในโลกออนไลน์ก็ยังมีการพูดถึงลูกชายคนโตของเศรษฐาทวีสิน นั่นคือน้อบณภัทรหนุ่มหล่อหุ่นดีวัย สามสิบสอง ปี ดีกรีทายาทหมื่นล้าน บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ความหล่อ แถมการศึกษายังไม่ธรรมดาอีกด้วย โดยที่เข้าเรียนอนุบาล ที่โรงเรียนจิตรลดาจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และย้ายไปเรียนมัธยมต้นที่ Warney Hall School เมืองซัสเซ็กซ์ ประเทศอังกฤษ และได้ไปศึกษาต่อมัธยมปลายที่ Eton College โรงเรียนมัธยมชายอันทรงเกียรติระดับโลก นอกจากนั้นน้อบณภัทรนั้นก็ได้จบการศึกษาปริญญาตรีด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดประเทศอังกฤษ ตามด้วยปริญญาโทบริหารธุรกิจจาก Harvard Business School สหรัฐอเมริกา บอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งเก่งสุดๆ